ทายาทโบนันซ่าสงกรานต์เคลื่อนไหวแล้วหลังภาพเน็ตไอดอลหลุดแชร์ว่อนเน็ต กลายเป็นที่ฮือฮาทั้งโซเชียลเมื่อจับโป๊ะสงกรานต์เตชะณรงค์ไมค์หลังชาวเน็ตสังเกตจับมือควงคู่เข้าคลินิกหลังเลิกนางเอกดัง โดยทางด้านอินสตาแกรมพบว่าสงกรานต์นั้นได้โพสต์ไปคลินิกเสริมความงามทำหน้าแห่งหนึ่งขณะที่ก็มีภาพที่ทางคลินิกเองได้โพสต์กับไมค์ณภัสสิด้วยเช่นกันขณะที่มาคลินิกเดียวกัน และต่อมาแชร์ว่อนเน็ตหลังเจอแล้วภาพเน็ตไอดอลคนดังไมค์ณภัสสิที่หายไปหลังไปกับทายาทโบนันซ่าสงกรานต์เตชะณรงค์โดยโพสต์ดังกล่าวนั้นคุณหมอได้ถ่ายรูปกับไมค์ณภัสสิจากนั้นไม่นานก็มีการลบข้อความไปเหลือเพียงรูปฝ่ายชายเพียงคนเดียวพร้อมกับการเปลี่ยนแคปชั่นใหม่ว่าขอบคุณพี่สงกรานต์ที่ไว้ใจให้หมอดูแลเส้นผมนะคะขณะที่เพจดังนั้นก็ได้แชร์ภาพที่หายไปพร้อมกับระบุข้อความว่า หมอออนเขาสวยนะมึงอยากทำผมสวยๆที่คลินิกเขาบ้างจัง แฮชแท็ก อีพิมเมียทุกคนจบค่ะ และล่าสุดทายาทโบนันซ่าเขาใหญ่สงกรานต์เตชะณรงค์เคลื่อนไหวแล้วหลังภาพเน็ตไอดอลสาวแชร์ว่อนทั้งโซเชียลโดยเขานั้นก็ได้โพสต์สตอรี่ผ่าน ไอ จี กับคุณหมอที่คลินิกนั่นเองทั้งนี้เรื่องราวความสัมพันธ์กับเน็ตไอดอลสาวดังกล่าวจะเป็นอย่างไรต้องรอให้เจ้าตัวมาชี้แจงอีกครั้ง